ตัวนี้ก็เป็นตัวปลายเพลานะฮะที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้มันมีแกนในที่แข็งแรงนะครับ ด้านในเราก็กลึงยัดใส่ไปด้านในให้ชนบ่าด้านในนะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะฮะเราก็ใส่เข้าไปในเสื้อเพลานะครับ วิธีการตัดเปลี่ยนปลายเพลาของอู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ซึ่งเปลี่ยนปลายเพลาแบบนี้ ถ้าปลายเพลาเสียเกลียวเสีย หรือว่าบ่าลูกปืนเสียเยอะ หรือว่าเพลาคดเนื่องด้วย โดนกระทำ แบบหนักๆแล้วเสียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลูกปืนแตกติดอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะตัดแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ซึ่งเราจะตัดตรงปลายเพลาเสร็จแล้วเราก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง ยัดไส้ในเพื่อจะให้แข็งแรงนะครับ ปลายเพลาเราจะได้มีความแข็งแรงครับ เวลาเรายัดเข้าไปในนี้แล้วนะครับ โอเค วันนี้เราก็มา ตัดเปลี่ยนปลายเพลาให้กับลูกค้า 1เส้นนะครับ ประมาณนี้ครับ
อันแต่อังสลับได้ตั้งเครื่องตุน
ลูกค้านี่ผมตัดต่อเสื้อให้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัดให้เที่ยงตรงละ ประมาณนี้ครับ ทั้งซ้ายและขวา โอเค